สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตประการแรกคือ
แนะนำ
สวัสดีครับ ผมชื่อก้องเกรียงไกรมั่นเสถียรศิลป์ครับ อยู่ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนีย ค่ายครั้งแรกที่หมอเขียวเนี่ย เป็น อายุ 47 ปีครับ
แล้วก็มีปัญหาสุขภาพ
มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับภูมิแพ้โรคภูมิแพ้มี ปัญหาเกี่ยวกับไซนัสครับ
อยู่ที่นี่อยู่
เป็นเกือบทุกวันเป็นตั้งแต่เด็กเลยครับ แล้วก็ ต้องกินยาแก้แพ้อยู่ตลอดเวลา แก้แพ้แก้ปวด
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็ก แล้วก็ 4 ปีที่แล้วเป็นค่ายหมอเขียวครั้งแรกที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยผมก็มาร่วมด้วยที่ดัลลัส แล้วก็ตั้งแต่นั้นเนี่ยผมก็ปฏิบัติแนววิธีของหมอเขียวมาตลอด ทานไม่ทานเนื้อเลย แล้วก็เริ่มใช้ฉี่ เป็นประจำครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ เอาฉี่มา ล้างตาล้างหน้า แล้วก็ล้างจมูกด้วยหม้ออันนี้เขาเรียก neti pot ของที่อเมริกาเขาใช้กับน้ำเกลือ แต่ผมก็ใช้ฉี่แทนเลย มันสะดวกกว่า มันได้น้ำอุ่นเลยได้ทันที ก็ภายใน1 ปีเนี่ยสุขภาพก็ดีตัว ไซนัสเนี่ยมันก็หายไปเลยครับ หายสนิทเลย แต่ว่าผมยังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพฟันซึ่งเป็นต้นเหตุจริงๆของโรค ก็ยังต้องรักษาอาการผิวเป็นที่ผิวอยู่บ้าง ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุโดยการ รักษา แก้ปัญหาสุขภาพฟัน ให้หายจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเพิ่งล่าสุดก็เพิ่งถอนฟันที่ไม่ดีออกไป เพื่อที่จะให้ภูมิ พิษร้อนเนี่ยมันหมดไปครับก็ ตอนนี้ปล่อยให้ ระบบภูมิคุ้มกันมันปรับตัว เหมือนกับที่หมอเขียวบอกว่าให้จิตวิญญาณมันรักษาตัวมันเองครับ
แล้วก็ สิ่งที่ ได้ปฏิบัติมาเป็นเวลา4 ปีทำได้มากแค่ไหนกับแพทย์วิถีธรรมแล้วก็ น้ำปัสสาวะ
ผม เรื่องอาหารเนี่ยผมทำอย่างที่หมอเขียวแนะนำเลือกอาหารร้อนเย็น ครับแล้วก็น้ำสมุนไพรผมก็ทานเป็นประจำอยู่แล้ว ตอนกลับไปใหม่ๆเนี่ยพยายามจะหาย่านางในอเมริกามันหายากครับต้องหา frozen ซึ่งผมรู้มันไม่สดเหมือนเมืองไทยอ่ะ ก็ ตอนแรกๆก็ปั่นเองเอาใบเตยย่านางแช่แข็งมา ระยะหลังเนี่ยก็ดื่มน้ำ ผักสมุนไพรที่อเมริกาเขามีอยู่แล้วทำเป็นใส่ขวดไว้นะครับในตู้เย็นนะแต่ว่ามันเป็นน้ำผักเขียวเหมือนกัน แต่ไม่มีย่านางครับมันจะมีเคลซะส่วนใหญ่ เป็นพวกผักสด ก็ทานพวกนั้นแทนอยู่แต่ว่าก็ยังทานน้ำสมุนไพรลักษณะนั้นอยู่ครับ แล้วก็ โกซาอยู่เป็นครั้งคราวครับ ก็ยังทำแล้วก็ กดจุดก็ทำอยู่เป็นประจำ ครับ
ดีท็อก
ดีท็อกซ์เคยทำอยู่เกือบทุกวันแต่ก็ยังทำอยู่เป็นประจำอยู่ครับ
ใช้น้ำปัสสาวะด้วยหรือเปล่า
น้ำปัสสาวะใช้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำร้อนครึ่งหนึ่งก็ใช้อยู่ตลอดเวลาครับ
เพราะที่นี่อากาศเย็น
อากาศเย็นต้องใช้น้ำอุ่นหน่อยหนึ่ง ครับ
แล้วใช้น้ำปัสสาวะกับ ตัวไหนบ้างในยา9 เม็ด ดื่ม
ดื่มล้างหน้าล้างตาล้างจมูก ดีท็อกซ์
ดื่มบ่อยแค่ไหนคะ
ดื่มเนี่ย แทบทุกเช้าครับ แทบทุกเช้าครับ ก็
มีการใช้ต่อเนื่องอย่างไร
ใช้อยู่ ตลอดเวลาทุกครั้งที่มีโอกาสครับก็ยังใช้อยู่แม้แต่ ทุกวันนี้อยู่ที่ค่ายนี่ก็ใช้อันนี้แหละครับ พอปวดฉี่ออกมาก็ ล้างหน้าล้างตาเลยตอนเช้า
แล้วมีผลข้างเคียงจากการใช้น้ำปัสสาวะไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีปัญหาเลย
ใช้มา4 ปี ไม่มีปัญหามีแต่ทำให้สุขภาพ
สุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ มีการแนะนำให้ผู้อื่นใช้อย่างไร
คนรอบข้างเนี่ย ผมแนะนำอยู่ตลอดเวลาแต่เขา ไม่ค่อยทำกัน ครับคนที่เพื่อนๆเนี่ยก็แนะนำเรื่องอาหาร ก็ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างมาตลอด4 ปี ก็มีคนพยายามอยากจะทำอยู่ได้3 วันแล้วก็เลิก อะไรทำนองนี้ก็ ชีเนี่ยผมก็แนะนำ ก็มีเพื่อนที่มาค่ายนี้ก็ที่แนะนำให้มาครับก็ยังแนะนำอยู่แต่ว่าจะคนที่จะทำตามจริงจังเนี่ยจะหายากครับ จะมันต้องอาศัยความมุ่งมั่นอยู่พอสมควร
แล้ว การรับประทานอาหารมีผลกับน้ำปัสสาวะเราอย่างไรคะ
รับประทานอาหารกิน คือผมทำมา4 ปีแล้วครับจะเทียบตอนช่วงใหม่ๆก็อาจจะ กลิ่นอาจจะดีกว่ามันจะอาจจะสะอาดกว่าครับ แต่ว่ามันนานแล้วจำไม่ได้แล้วครับว่าตอนสมัยนั้นเป็นไงแต่ว่าที่ผมไม่ทานเนื้อมาตลอดก็มันก็เหมือนเดิมมาตลอดนะครับ
แล้ว เห็นบอกว่าบางทีการกินอาหารก็มีผลต่อสุขภาพของเรา
ครับ
เรามีการกินแบบไหนที่ทำให้เราเกิดปัญหากับสุขภาพ
ปัญหาสุขภาพที่เคยเป็นไซนัสเนี่ยมันก็คือการทานเนื้อปกติเหมือนชาวบ้านเหมือนเพื่อนๆเขาทานกันนะครับ แล้วอาการ ไซนัสตอนเช้าจะแน่นจมูกแล้วก็ ตื่นมาก็จะแทบหายใจไม่ออกครับ <coughs> ก็แล้วก็มันน้ำมูกมันไม่ไหลด้วยมันแน่นไปหมด เป็นอยู่เป็นประจำแล้วมันก็เจ็บเพราะเวลามันแน่นแล้วมันไม่เหลวเนี่ยไม่ไหลลงคอเนี่ยมันก็จะเป็น congestion ที่ทำให้เกิดอาการปวดหัว ซึ่งเป็นอยู่เป็นประจำ ก็ตั้งแต่ ตัดเนื้อออก ในรายการอาหารเนี่ย อาการมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆภายใน1ปีเนี่ยผมไม่มีอาการปัญหาไซนัสเลย ครับ
แล้วมั่นใจแค่ไหนว่าปัสสาวะมีส่วนในการทำให้ สุขภาพเราดีขึ้น
ปัสสาวะอย่างเดียวผมไม่แน่ใจว่ามันช่วยได้แค่ไหนนะครับแต่ว่าผมว่าอาหารเนี่ยมีส่วนสำคัญในนั้นแล้วก็ที่ผมล้างจมูกด้วยน้ำปัสสาวะเนี่ย ผมว่ามันมีส่วนอยู่แต่ว่าแล้วผมก็ยังทำอยู่ทุกวันครับ
ก็คือมีส่วน
ครับยังมีส่วน
แต่ต้องควบคู่กัน
ต้องควบคู่กับการทานอาหารที่ถูกต้อง ที่สะอาดพอสมควร
แล้วมีการใช้ยาไหมคะในปัจจุบัน
ไม่มีเลยครับตั้งแต่หมอเขียวไม่ได้ใช้ยาแก้แพ้เลย ช่วงปีแรกเนี่ยจะมีบางครั้งที่มันยังมีไซนัสอยู่เนี่ยผมก็ทานอยู่บ้างแต่ว่ามันค่อยๆหายไป คือไม่ได้ใช้เลยมาอย่างน้อย3ปีแล้วผมไม่ได้ใช้ยาแก้แพ้
แล้วจะบอกคนที่เป็นไซนัสอย่างไรดีที่จะให้เขาดูแลสุขภาพ
ครับ ผมบอกอย่างนี้ครับว่าเรื่องเนื้อก่อนเลย เนื้อเนี่ยเป็นต้นเหตุของ น้ำมูกแล้วก็ congestion เนี่ยไอความแน่นที่จมูกเนี่ยนะครับมันไอความหนืดความเหนียวของน้ำมูกเนี่ยมันมาจากพิษจากเนื้อเลยล่ะครับพอเลิกแล้วมันเห็นชัดว่ามันลดลงทันที
แล้วคิดว่าเหตุของความเจ็บป่วยของเรา ที่เป็นมานี่ มาจากอะไร
เหตุต้นเหตุหลักๆนะครับ ผมคิดว่าเป็น วัยเด็กที่สุขภาพฟันไม่ดี ตัวสุขภาพฟันไม่ดีเนี่ยทำให้มันเชื้อแบคทีเรียที่ในฟันที่ผุหรือว่า รักษารากฟันเนี่ย มันเป็นเหตุให้เลือดมันไม่บริสุทธิ์มันไม่สะอาดนะครับแล้วระบบภูมิคุ้มกันมันก็ตอบสนองเร็ว แล้วก็สิ่งแปลกปลอมนิดหน่อยเข้ามาเนี่ยมันก็จะเกิดอาการ ขับ ของร้อนออกมาเลยขับพิษออกมาเลย ครับ ผมคิดว่าผมตัดปัญหาไปแล้วส่วนนี้คือทำไปทีละอย่างทีละนิดนะครับมีฟันหลายซี่ที่สุขภาพไม่ดีผมก็ถอนออก แล้วก็ตอนนี้ไม่มีอาการปวดแบบมา3วันดี4วันไข้อะไรเงี้ย หายไปแล้วมันก็รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ
คุณก้องทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรคะที่อเมริกา
งานเกี่ยวคอมพิวเตอร์ครับ ทำอยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลาอันนั้นก็คงจะมีส่วนนะครับแต่ว่า ยังไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นตัวหลักหรือเปล่า ก็อันนั้นอาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้มีภูมิแพ้ด้วยครับ
ทุกครั้งก่อนหน้านั้นเรามีการออกกำลังกายหรือเปล่าคะ
ครับพยายามออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาครับ ก็ยังขี่จักรยานไปทำงานในซานฟรานครับ ทุกวันเกือบทุกวันครับ
อยู่ที่ซานฟรานนานเท่าไหร่แล้วคะ
ในซานฟราน9 ปีแล้วครับ
9 ปี
อยู่ในเวอร์จิเนียอีก11 ปีประมาณอยู่ทั้งหมดประมาณ21 ปีครับ
21 ปีไม่กลับเมืองไทยแล้ว
ครับ ไม่แน่
ไม่แน่นะคะ แล้วก็ คือไซนัสนี่ ชัวร์ๆเราดูแลมันได้
ไซนัสไม่มีปัญหาเลยไม่ต้องดูแลแล้วครับ
ไม่ต้องดูแล
ครับ
ค่ะ
เคยตัดทอนซิลเมื่ออายุ24เพราะว่าไซนัส เพราะภูมิแพ้นี่แหละครับ ตัดทิ้งไปแล้วก็เสียดายมันอยู่เพราะว่าถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นก็คงจะไม่ต้องมาตัดทิ้งหมด
แล้วก็เห็นมีปัญหาเรื่องการขับพิษที่ผิวแล้วคะ
ครับสุขภาพผิว ตั้งแต่ไซนัสไม่มีเนี่ยมันมาขับออกที่ผิว มันคงจะเป็นลักษณะของคนที่ ร่างกายขับพิษเร็วขึ้นแล้วก็ไม่
ตัวอย่างมีตัวอย่างไหมคะ
มา <coughs> ผิว มันเป็นผื่นขึ้นมาครับ
เห็นชัด
เป็นอาการแพ้ นะครับ เป็นอาการแพ้ที่เกิดจาก การแพ้เห็ด แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าสุขภาพ ภูมิแพ้ผมเนี่ยมันตอบสนองกับสิ่งแปลกปลอมมันเร็วขึ้น ผมคิดว่าผมถ้าปล่อยให้ร่างกายปรับไปอีกนิดนึงหลังจากที่เราแก้ปัญหาต้นเหตุของมันไปแล้วเนี่ย มันน่าจะดีขึ้นผมก็ยังรอดูอาการอยู่ครับ
เป็นนานแค่ไหนคะส่วนมาก เนี่ยที่
เป็นประมาณสัปดาห์หนึ่ง2 สัปดาห์ครับ
พอกินเห็ดแล้วจะมี
ขึ้นมา
เป็นผื่น
ครับ
แล้วก็เป็นแผลแบบนั้น
ใช่ครับ
1 สัปดาห์
ใช่ครับ
มีวิธีการดูแลอย่างไร
<coughs> ได้ความช่วยเหลือจาก ญาติธรรมญาติจิตอาสาเนี่ยแหละครับที่พี่ปล้องที่ฟลอริดาเนี่ยแกก็แนะนำแล้วก็ส่งต้น สมุนไพรมาให้ด้วยหลายต้นนะครับแล้วก็แกก็แนะนำเรื่องใช้แป๊ะตำปึง เคี้ยวแล้วก็คายออกมาแปะที่แผลเลย ครับแล้วก็ผสมผงถ่านด้วยที่ผมเห็นว่าใช้ได้ผลมากที่สุดนะครับก็คือใส่ผงถ่านแล้วก็เคี้ยว ให้มีน้ำลายด้วยน้ำลายย่อยสลายเอนไซม์ออกมาแล้วแปะไว้แล้วก็ประคบเอาไว้ ภายใน1วันครับแผลหายมันดูดหนองออกมาแล้วก็แผลแห้งแล้วก็อาการยังคันยังมีนิดหน่อยแต่ว่ามันหายออกไปเลยทันทีภายใน1วันครับ เร็วมากครับ
แล้วมีการใช้น้ำปัสสาวะร่วมด้วยไหม
เคยใช้อยู่เหมือนกันครับ เคยใช้ก่อนที่จะทราบเกี่ยวกับวิธี แพะตำปึงเนี่ยนะครับใช้น้ำปัสสาวะซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยเร็วขนาดนั้นมันก็ช่วยให้แผลมัน เร็วขึ้นแต่มันยังใช้เวลา1สัปดาห์เมื่อปีที่แล้วที่ค่ายฮุสตันผมใช้วิธีนั้นนะครับแต่ว่าตั้งแต่มีแป๊ะตำปึงเนี่ยผมใช้แล้วเนี่ยบอกไว้1วันเนี่ยหายเลยครับ ก็เลยคิดว่ามัน effective ที่สุดมันได้ประสิทธิภาพสูงสุดครับ
แล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วสิ
ก็ถ้ามาอีกก็ใช้แป๊ะตำปึงอีกแต่ที่กลัวคือมันคัน แล้วมันคันแล้วมันก็ <coughs> มัน sensitive อ่ะ มัน ภาษาไทยว่าอะไรครับ มัน
คันพอยิ่งคันยิ่งเกายิ่งลามหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วมัน sensitive กับเสื้อผ้าเวลาเสื้อผ้ามันเสียดอ่ะ
เออ
มัน จะยิ่งคันเข้าไปอีกครับแล้วมันพอถึงเวลาที่นั่น มันจะทนไม่ได้ครับ
ทนไม่ได้แล้วมันจะลามไหม
ครับ
จะเกิดเพิ่มไหม เกิดตุ่มเพิ่ม
มันลาม ครับถ้ายิ่งเกาก็ยิ่งลามออกไปเรื่อยเลย ก็ต้องเนี่ยวิธีที่ได้ผลที่สุดเลยนะครับแป๊ะดำปึงผงถ่านแล้วก็พอผมนอนข้ามคืนเนี่ย ตื่นขึ้นมาเปิดออกมาเนี่ย มันแห้งติดแล้วก็ตรงส่วนที่มันมีหนองเยอะๆนะครับมันจะติดแข็งอยู่เลยครับเหมือนกับมันยังดูดหนองอยู่ครับพอผมดึงออกมาเนี่ยแผลข้างในแห้งหมดละ แล้วภายใน1วันหายเลยครับได้ ประสิทธิภาพสูงสุดเลย
อย่างนี้ถ้าแผลแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้น้ำปัสสาวะก็ได้
ไม่ต้องครับใช้น้ำลายกับแปะตำปึง
แล้วมีอะไรที่จะพูดเกี่ยวกับการใช้น้ำปัสสาวะบ้าง
กับผงถ่าน น้ำปัสสาวะ ผมคิดว่า ควรจะดื่มล้างหน้าทุกวัน แล้วก็ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับไซนัสเนี่ย ล้างจมูกด้วย
ล้างตาไหม
อะไรที่ ล้างตาด้วยล้างตาครับล้างตาล้างหน้าล้างจมูกครับใช้อยู่ตลอดอันนี้มันสะดวกหน่อยเพราะว่ามันเติมได้เยอะ
ล้าง
แล้วก็ไม่ต้องใช้วิธีเอาสูตรเองสูตรเองมันก็นิดนึงใช่ไหมครับแต่ว่าเราเทเนี่ยเราเทได้ทั้งถ้วยเลยแล้วก็ให้มันไหลผ่านมันก็ชะเอา ฝุ่นเศษสิ่งแปลกปลอมอะไรออกมาถ้าคุณมีภูมิแพ้เนี่ยน่าจะล้างมันทุกวันครับ
อันนี้ก็คือการใช้ น้ำปัสสาวะในชีวิตประจำวัน
ครับผม
ไม่ว่าจะป่วยหรือไม่ป่วย
ใช่ครับจะป่วยหรือไม่ป่วยก็ควรจะทำ ครับครับมันช่วยให้เราให้ เรา ไซนัสเรามันไม่ มันไม่เซนซิทีฟกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
แล้วมีอาการอย่างอื่นไหมเกี่ยวกับสุขภาพ ที่เรา รู้สึกไม่สบายแล้วเราจะนึกถึงอะไร
อาการก็ไม่มีแล้วครับไออาการคันนี่ก็จะแย่อยู่แล้ว <laughs> นอกเหนือจากนั้นแล้วคิดว่าสุขภาพดีครับ
คันนี่คิดว่าสิ่งที่เป็น เกิดเพราะอะไร ถ้าวิเคราะห์จาก
ระบบภูมิคุ้มกันครับระบบภูมิคุ้มกันที่มันยังตอบสนองกับกระแสเลือดที่มันไม่สะอาดอะจากไอตัวต้นเหตุนะครับตัวสุขภาพฟันเนี่ยซึ่งตอนนี้มันดีแล้วมันไม่มีต้นเหตุแล้วครับแต่ว่าระบบภูมิคุ้มกันยังปรับตัวอยู่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ มันยังต้องใช้เวลาเหมือนกับ โรคไซนัสผม ใช้เวลา1 ปีกว่าจะหายตั้งแต่งดเนื้อนะฮะ ก็ภูมิคุ้มกันมันก็ปรับของมันพอมันปรับมันแล้วเนี่ยมันมาออกที่ผิวครับ มันก็มีการปรับอยู่ตอนนี้มันก็ยังปรับจนกระทั่งผมคิดว่าสักพักหนึ่งระบบภูมิคุ้มกันมันก็จะ ไม่ตอบสนองกับเหตุอีกต่อไป น่าถึงให้เวลาสักนิดหนึ่งครับตอนนี้ ล่าสุดผมถอนฟันที่ไม่ดีออกไปเมื่อ4 เดือนที่แล้ว ก็ยังเหลือเวลาอยู่พอสมควร <laughs> ที่ยังดูครับ
เกี่ยวกับข้อมูลการใช้น้ำปัสสาวะนี่ เคยได้ยินมาก่อนค่าย หมอเขียวไหม
ตอนบวชครับ ตอนบวชผมบวชอยู่ที่วัดซันฟราน1 พรรษาก็5 เดือน ก็ ในหนังสือเปิดอ่านหนังสือนวกะเลยพระใหม่นะครับ มันอยู่ในข้อที่4เลย ใช่ไหมครับแล้วก็หลวงลุงที่อยู่ด้วยท่านก็แนะนำให้ฉัน ครับก็ลองแต่ไม่ลองจริงจังครับก็แค่ลองถือว่าเป็นพระก็ต้องทำ ก็ได้ทำแล้วแล้วพอมาค่ายหมอเขียวก็ พูดแบบเดียวกัน ก็เป็นอะไรที่ง่ายสำหรับผมที่จะ เริ่มทำตั้งแต่เดี๋ยวนั้น ก็ล้างหน้าล้างตาล้างดื่มทาน ล้างจมูก ทำทุกอย่างก็ไม่ ได้ลองมาแล้วก็เลยไม่กลัวอะไรมากแต่ว่าเปลี่ยนปรับขึ้นมาให้เป็นประจำขึ้นเท่านั้นเองแล้วมันก็ช่วยได้
น้ำปัสสาวะนี่ ถ้า คิดว่าเราเอามาเป็น ยาสามัญประจำบ้านได้ไหม ถ้าเทียบกับยาสามัญประจำบ้าน
ผมคิดว่าได้นะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่ความยอมรับของเจ้าคนใช้ <laughs> มากกว่าแต่ผมคิดว่าผมใช้อยู่ทุกวันแล้วก็มันเป็นอะไรที่ ไม่ต้องไปหาที่อื่นมันอยู่ที่ตัวเรา แล้วก็พูดง่ายๆว่าผมไม่เคยใช้ชักโครก ผมจะเก็บไว้ทุกอย่างเลยเก็บปวดฉี่ปั๊บก็มีถังใหญ่ๆเก็บไว้เลยครับข้ามคืนถ้าไม่ได้ใช้กับตัวเองไปใช้กับต้นไม้รอบบ้าน กับปลูกสวนปลูกอะไรต้นไม้สวยมากครับ สวนผักสวนครัวผมก็มาจากปุ๋ยอันเดียวไม่ได้ใส่ปุ๋ยอื่น
ท่านบอกว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพอย่างไรบ้างคะค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย0 บาทครับ
0 บาท
จากแต่ก่อนเป็นแสนเป็นล้านไม่ทราบตลอดชีวิตที่ผ่านมา
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ